สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับหาเกมที่ฝั่งสีแดงเป็นฝ่ายชนะไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยชดเชยโดยการเอาการจบเกมนะครับด้วย ตัวอื่นที่ไม่ใช่เรือมานะครับผมเผื่อว่าใครจะชอบแนวนี้บ้างนะครับผมแต่ว่าตรงปลายเกมมันจะดูน่าเบื่อหน่อยยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับจะได้ทำการปรับปรุงต่อไป สีขาวทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีแดงเดินโคน สีขาวเดินโคน สีแดงขยับขุนวังนอก สีขาวจึงบุกด้วยเบี้ยคู่ริม สีแดงกิน สีขาวใช้โคน สีแดงเอาเม็ดไล่ สีขาวใจถึงใช้โคนกิน สีแดงใช้เบี้ยกินโคน สีขาวขยับม้าจับเบี้ย สีแดงครับจึงใช้เบี้ยกินเบี้ยนะครับจะไล่ม้า สีขาว กิน สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวหลบ สีแดงครับกินเบี้ย สีขาวกินคืน สีแดง ไล่ม้า ม้าขาวกินม้าแดง จากนั้นสีขาวใช้เรือตีรุก สีแดงใช้ม้าปิด สีขาวจึงเอาเรือขึ้นไปซ้อน สีแดงกิน สีขาวขยับเม็ดไล่โคน สีแดงถอยกลับ สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวขยับโคนมาผูก สีแดงจึงกินเม็ด สีขาวใช้โคนกิน สีขาวใช้เรือจับโคน สีแดงขยับ สีขาวกิน สีแดงกินโคน สีขาวกินเบี้ย สีขาวลุก สีขาวกินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงเดินม้าผูกโคน สีแดงอ้อมเรือมาตีรุก สีขาวขยับขุน ตานี้สีขาวกิน สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวกินหงาย สีแดงลุก สีขาวหลบ ลุก ติด สีขาวกินเบี้ยคว่ำสีแดงหมดแล้วนะครับ สีแดงเอาเรือมากันเบี้ยขาวครับ สีขาวจึงเอาขุนไปไล่ สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยหงายกิน แต่สีแดงยังนับไม่ได้นะครับ เพราะมีเบี้ยคว่ำอยู่การไล่หมากปลายกระดานนะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะครับ หากใครรู้ชื่อก็ฝากบอกหน่อยละกัน บางทีผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นรูปแบบอะไรนะครับสีแดงครับ เดินมาอยู่หลังม้า สีขาวเอาม้าบัง เพราะว่าอย่างในบางเกมนะครับผมก็มีท่านผู้ชมนะครับบอกว่าอย่างนี้เรียกปลาดุกยักษ์เงี่ยงนะครับหรือบางทีก็บอกว่าแบบนี้เรียกผักบุ้งไต่ลาวนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องชื่อสักเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นวิทยาทานก็ฝากพิมพ์บอกกันด้วยนะครับเผื่อผมจะได้เอาไว้พากย์ในคลิปต่อๆไป สีขาวขยับเบี้ยหงายครับ สีแดงขยับขุนออกมา สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงเข้ามุม สีขาวขยับขุนเหมือนเป็นทีนะครับ สีแดงขยับ สีขาวเดินขุนอีกครั้ง สีแดงเข้ามุม สีขาว เดินม้า สีแดง ขยับออกมาครับ สีขาว ทิ่มลุก สีแดง หลบ สีขาวปิดเกม ลุก จน